เลยนารูโตะเกียงอุยอ้าตื้อตื้อตื้อไม่ใช่แล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวเกียงอุยจะโชว์โหดให้ดูครับ เตียวหุยสตาร์นไป บังทอง หงเพิงไปฟีนิกซ์เออคือนี่ครับเกียงอุยตอนนี้เป็นไงครับเกียงอุยแยกร่างอะไรตอนนี้เออนี่ครับเห็นป่ะมันก็จะอัญเชิญนะครับพวกนี้เข้ามาช่วยแทงนะไอ้พวกเสาหลุมหุ่นหุ่นกระป๋องเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นหุ่นกระป๋องไหมอ่าช่วยแทงเยี่ยเกียงอุยกูเออเกียงอุยกูจะตายนี่เกียงอุยสามดาวยังยืนได้เลยอันอันนี้ตีบอสนะอันนี้ตีบอสเลเวลเจ็ดสิบสองนะครับ อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับวันนี้จะมาดองเปิดหาเกียงอุยนะครับเอาเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าถ้าเกิดเราเปิดหาเกียงอุยเนี่ยที่เออเราเก็บเหรียญไว้แล้วก็เก็บเม็ดแดงไว้เนี่ยจะได้เกียงอุยเนี่ยกี่ดาวนะครับน่าจะได้อย่างต่ำสามดาว แต่คือก่อนหน้านี้มีไปเปิดลกซุนตัวหนึ่งด้วยไงถ้าเกิดสมมติไม่เปิดลกซุนเนี่ยมีคำนวณไว้แล้วน่าจะได้เกียงอุยประมาณสี่ดาว แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆที่อยากได้ห้าดาวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อตรงนี้ได้เลยครับนี่ เนี่ยเม็ดแดงเอาต่อได้เลยถ้าถ้าคิดว่าจะเล่นเกียงอุยนะ เกียงอุยเกียงอุยทำอะไรใช่ไหมเกียงอุยมันเป็นตัว combo ครับของขงเบ้งกับบางทองนะ แต่คือถามว่า end game ไหมก็ไม่นะเอาจริงๆตอนนี้ที่หมีไปถามเพื่อนหมีที่เวียดนามตอนนี้เขาบอกบอกว่าแก๊งโจ๊กก็เก่งสุดจะเป็นแก๊งของเล่าปี่นะแก๊งเล่าปี่เล่าเซียนแล้วก็ฮ่องเต้ เออเพื่อนๆอยากให้หมีทำไทม์ไลน์ใหม่ไหมอยากให้ทำไทม์ไลน์ใหม่ต่อจากไต้เกียวกับเสี่ยวเกียวไหมก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวจะจัดไทม์ไลน์อีกไทม์ไลน์ ประมาณสิบตู้แล้วกันอ่ะอันนี้หมีถามจากเพื่อนเวียดนามเลยค่อนข้างเอ่อค่อนข้างชัวร์นะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราจะเล่นบางทองกับขงเบ้งออกมาเนี่ยให้ดึงประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยก็จำเป็นต้องเปิดนะครับแต่คือจะเอาบางทองคู่กับขงเบ้งสองตัวก็ได้แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องเปิดเกียงอุยเอาจูล่งแทนก็ได้นะจูล่งกวนอูเตียวหุยนะครับ แต่ถามว่าไอคอมเพนจกตอนนี้มันนิยมไหมก็มีใช้คำว่ากลางๆนะส่วนใหญ่เขาจะไปนิยมบุยสามตัวกับจกสองตัวมากกว่าแต่คือสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเล่นได้นะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆ มีปัญหาเรื่องคิดว่าจะชนะหรือแพ้เพื่อนๆไปอัดค่าพลังให้นำเยอะๆครับเล่นตัวไหนก็ชนะหมดแหละขอค่า ขอแค่อย่างเดียวคือค่าพลังนำประมาณสักสองล้านถึงห้าล้านนะตีได้ทุกทัพชนะหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกทัพที่เพื่อนๆชอบเล่นได้ชอบตัวละครไหนก็เล่นไปประมาณนี้นะครับ แต่คือ มีจะพูดว่าไงดี แต่คืออย่างที่บอกเกมมือถือมันไม่มีความว่า end game อยู่แล้วนะ มันก็ต้องมีตัวที่เออเก่งกว่าทัพเก่าถูกไหมเพราะว่าเขาก็ต้องพยายามทำทัพใหม่ออกมาให้มันขายได้ มันก็ต้องเก่งกว่าตัวเก่านะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าเฮ้ยเราทำแล้วจบไหมมันก็ไม่มีจบอยู่แล้วจริงๆนะ อย่างตอนเนี้ยแก๊งโจโฉอ่ะแก๊งโจโฉอ่ะวุยใช่ไหมก็ก็มีเห็นที่เขาเล่นกันนะนะ แก๊งโจโฉก็จะมีโจโฉ เอ่อไอ้นั่นอ่ะโจผี แล้วก็ไอ้นี่ครับอะไรนะเขาโท แล้วก็แฮหัวตุ้น แล้วก็คุยแกมีเห็นเขาเล่นห้าตัวเนี้ย แต่คือตัวเก่ายังใช้ได้อยู่ไง แต่ถ้าทัพของโจ๊กเนี่ยตอนไปเล่นเล่าเซียน ตอนไปเล่นเล่าเซียนเนี่ยเล่าปี่ใช่ไหมส่วนใหญ่เขาไม่ได้มาเอาขงเบ้งกับกุยแกแล้วก็เกียงอุยลงนะ มีเห็นเป็นขงอะไรนะขงเบ้งเวอร์ชันสองร่างหนุ่มอะเนาะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้หมีทำไทม์ไลน์ใหม่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงกิจกรรมก่อนเลยแล้วกันนะครับ กิจกรรมตอนนี้ก็จะมีในส่วนเผาเพเผาเผาเต็นท์นะ กิจกรรมนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่ามันเผาแล้วมันไม่มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ ได้ยากอ่ะ เนี่ยกระโจมมันเยอะมากอ่ะ ถ้าเกิดสมมติเราเผาเสร็จแล้วเนี่ยเราได้สมบัติเห็นไหมป้ายเอ่อบุกค่ายนะครับ สามารถที่จะเอาป้ายบุกค่ายมาแลกของรางวัลได้นะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบประหยัดทองอันนี้ก็คือหมีแนะนำเฉยๆว่าไม่ต้องไปซื้อหรอกทำกิจกรรม quest ไปอ่ะ มันให้เท่าไหร่แจกเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแล้วก็เผาค่ายเอาของฟรีไปนะครับ อ่าในส่วนกิจกรรมวันนี้ก็จะมีแค่สองกิจกรรมนะครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดเกียงอุยรัวๆไปเลยแล้วกันนะ มีอยู่แปดสิบเม็ดแดงนะครับโอ้แต่มันก็ได้ของมาอัพทรัพยากรเยอะมากเลยนะโอ้โห โอ้โห กดทีละห้าเนี่ยแหละหมีถึงบอกไอ้ตู้บิงโกแม่งนรกแตกมากเลย เพราะว่ามันชอบลงซ้ำเนี่ยเห็นไหม โอ้โหกูจะได้ตัวตัวแรกไหมเนี่ย รอบหนึ่งยังไม่ได้เลย หมดไปสามสิบโลแล้ว อ่าได้มาอีกสองครับขาดอีกสามนะ สุดท้ายแล้ว เออ ได้อีกสองแล้วครับ ขาดอีกสามสุดท้ายนะ ขอจบๆไปหน่อยเร็ว โอ้ ได้ของเยอะเหมือนกันว่ะ เห็นป่ะเนี่ย กดไปห้าโลแม่งลง ลงที่ที่ยังไม่ลงแค่หนึ่งอ่ะ ลงอีกหนึ่งอ่ะจบแล้วครับ โอ้ ในสุดหมีก็จบรอบแรกไปแล้วเรียบร้อยนะ คิดว่าน่าจะได้บิงเออเกียงอุยแน่นอนสามดาวนะ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดคนดวงดีมันมันไม่ลงมา มันมันไม่ลงไฟซ้ำจุดเดิมอ่ะ เออ มันก็ได้เร็ว โอ้งี้หมีไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> หมดแล้วสิบเจ็ดเม็ด <laughs> สิบสองแล้ว แต่คืออย่างที่หมีบอกด้วยแหละหมีไปเปิดลกซุนด้วยใช่ปะถ้าเนี่ยหมีไปเปิดลกซุนด้วยเนี่ยเนี่ย หมีไปเปิดลกซุนนะเยอะหมีไปเปิดลกซุนเยอะประมาณสามดาวประมาณสี่ดาว อ่าเราจะได้เหรียญมานะครับ เราก็แลกเลย เอ๊ะแต่จริงๆนะ อันนี้หมีพูดจริงๆนะ จริงๆเราดองไปเปิด ถ้าเกิดสมมติอยากจะ end game จริงๆอ่ะ ไปรอเปิดแก๊งพวกเล่าปี่ดีกว่าครับ จริงๆนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่า เออ ไม่รู้ว่าจะเล่นถึงตรงนั้นหรือเปล่า เพราะว่ากว่าจะไปถึงแก๊งเล่าปี่เนี่ยหมีนับตู้ไทม์ไลน์เนี่ยประมาณสิบตู้นะ ย้ำว่าสิบตู้ เอาอย่างที่อย่างที่บอก ถ้าเพื่อนๆอยากให้หมีทำไทม์ไลน์พวกแก๊งวุยใหม่ แก๊งจก เอาง่ายๆรวมไทม์ไลน์ทุกตัวเลยที่จะเข้าเหมือนเดิมที่หมีเคยทำอ่ะก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้นะครับ ให้กำลังใจกันได้ เดี๋ยวหมีก็จะทำให้นะครับ อ่ะตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติหมีซื้อเศษใช่ไหมหมีก็จะได้อยู่ประมาณยี่สิบเศษนะครับซึ่งมันก็ยังไม่ได้ตัวนะ มันต้องได้ตรงนี้นะครับนี่วันรอบที่สองเนาะซึ่งหมีก็คงไม่ได้แหละ มันจะครบยังไงวะเหลือหนึ่งแล้วเฮ้อเรียบร้อยครับ ก็อันนี้คือเพื่อนหมีเขาดองนะไม่ได้เปิดลกซุนอันนี้บอกได้เลยว่าอย่างต่ำเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะไปถึงประมาณรอบที่สี่เลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆดองหมดนะแล้วก็เอาเหรียญน่ะมันจะได้เกือบเกือบ ถ้าโชคดีก็ได้สี่ดาวก็คือสองตัวถูกไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซวยก็เอออาจจะได้สามดาวครึ่งขาดเศษนิดนึงก็เอาเหรียญมาแลกตรงนี้ครับแค่นั้นเอง ก็จะได้สี่ดาวแต่เกิดเพื่อนๆที่แบบว่ากะจะจัดเกียงอุยเล่นใช่ไหมก็อย่างที่หมีบอกครับก็ตรงนี้เลย นี่ จัดไปเลยครับ จัดเกียงอุยไปเลยนะ เออเอาซะหน่อยดีไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่คือหมีก็ไม่ได้อยากจะเล่นเกียงอุยอยู่แล้วนะเอาจริงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ end game สักตัวพวกเนี้ยอ่ะสักนิดนึงอ่ะ คุ้มบ้างไหมครับชีวิต เอาขาดหนึ่งเหรอ จริงๆหมีเก็บทองไว้มากกว่าด้วยซ้ำนะ เนี่ยแต่จริงๆเพื่อนๆสามารถทำภารกิจรายวันตรงนี้ได้เห็นไหมเปิดขุนพลสิบตัวอย่างเงี้ยมันก็จะได้อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะได้เม็ดอีกสองอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าเราเปิดฟรีสิบแล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยนะก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ เนี่ยดูดิเปิดห้าทีมันก็จะได้แบบนี้อะไรก็ไม่รู้ เอ้ยมันก็ได้คืนเยอะอยู่เนาะ อ่ะเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยอ่ะ จริงๆหมีจะเอาทองไปซื้อสมบัติคุ้มกว่านะถ้ามาเปิดพวกเนี้ยเสียเวลา <laughs> คนมันจะซวยมันก็ซวยเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมีไปเปิดตรงนี้นะครับมันจะได้เม็ดแดงมาอีกสองนะ กวนอูกับเตียวหุยมาตอนนี้เออตู้บางทองหมดกิจกรรมแล้วเอาหมีก็เอาบางทองแล้วกันมา เดี๋ยวถ้าเกิดได้หงเบ้งก็หงเบ้งมาใส่นะครับเปิดไปเลยครับคิดว่าเอากิจกรรม โอ้โหไม่มีใครเลยครับสมกับเกมแห่งเกลือแห่งปีสองพันเก้าสิบเก้า เออเครียดนะเกม ขอทองหน่อยครับยากจนมาอ่ะเห็นไหมเราจะได้มาอีกสี่นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็โอ๊ยขาดอีกหนึ่งว่ะ เออนี่นี่ได้ตรงนี้ด้วยอ่าโอเคครับ โอ้โหได้แค่ทีเดียวกูปวดหัวเลยว่ะเกม เนี่ยมันก็ต้องลงซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยไม่จบนะ <laughs> เนี่ยแหละครับความเป็นจริง โอ้โหมึงจะลงแต่ละที่นี่แบบแทบจะกราบขอร้องอีกอีกสามจุดอะได้ไหมล่ะ อ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยอยากนะครับจะไปเปิดขงเบ้งมากกว่านะ มาอีกสองจุดเร็วเพื่อนให้จบจบไปโอ้ได้เยอะเว้ยตะกี้โอ้อันนี้โชคดีครับได้รัวๆแล้วตอนนี้นะ เออโอ้โหมีได้เกียงอุยแล้วเย้ แต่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 แล้วเนื่องจากว่าเราได้เศษเราก็สามารถที่จะเกือบเกือบได้สี่ดาวเลยครับ นี่เราก็มาแลกต่อนะ แต่คืออย่างที่หมีบอกไงหมีไปหมีหมีไปเปิดลกซุนสี่ดาวเลยอ่ะมันจริงๆถ้าเกิดหมีไม่ได้ไปเปิดลกซุนดองไว้นะเกียงอุยน่าจะได้สี่ดาวเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการรีวิวให้ดูแล้วกันนะ ว่าเอออ่ะหนึ่งร้อยไฟก็เหลืออยู่อ่ะเปิดไป แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาแบบระยะยาวจริงๆก็แนะนำว่าให้ดองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะไม่เล่นแก๊งหงเบ้งอ่ะดองไว้เลยครับ รอถ้าอย่างแก๊งวุยก็ไปไปรอเปิดแก๊งของพวกโจโฉอ่ะ ถ้าเกิดเป็นของเล่าปี่ก็ไปเกิดไปเปิดพวกแก๊งเล่าปี่นะครับ ประมาณนี้นะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นถึงตอนนั้นหรือเปล่าไงถูกไหมเออประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเราไปดูเกียงอุยคุงกันดีกว่าครับว่าเป็นไงครับ นี่โอ้โหสุดหล่อมาแล้วผู้คนว่าไงผมเองผมเอง ซึ่งเราจะได้เศษของเกียงอุยมานะครับยี่สิบเก้าอันเห็นป่ะถ้าเกิดจริงๆเราลงทุนอีกสักนิดหนึ่งสี่ดาวไม่ยากจริงๆมีมีรู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดองไม่ได้เปิดตัวไหนนะห้าดาวแบบชิวๆเลย หมีเอาไป test ไหนดีวะแป๊บนึงนะ คิด test ไม่ออกเลยตอนนี้กดกับไม่นะครับเป็นการ test กับบอสแล้วกันนะ test กับบอสแล้วกันแต่ว่าอันนี้หมี test แบบขำๆนะก็คือตัวละครแค่สามดาวนะครับสองตัวนะ อ่าเรามาดูกันว่าฮองตงจะเอาเราอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้โหเกียงอุยกูจะยืนไหวไหมวะเนี่ยเฮ้ยลงทัพสองคนครับสุ่มฝ่ายพันธมิตรหนึ่งคนได้รับ overload overload ฝ่ายเรายิ่งมากขึ้นความเร็ว cooldown skill ของขุนพลเราก็จะยิ่งไวขึ้นนะครับแต่คือตอนนี้ตัวเกียงอุยไม่น่าจะยืนได้แน่เพราะแม่งเพิ่งสามดาวนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองมา test แล้วกันฮองตงใจเย็นครับฮองตงเบาๆหน่อยนะฮองตงบอกจะยิงให้ขี้แตกเลยนะครับ ไปเลยนารูโตะเกียงอุยอ้าตื้อตื้อตื้อไม่ใช่แล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวเกียงอุยจะโชว์โหดให้ดูครับ เตียวหุย stun ไป บังทอง หงเพิงไปฟีนิกซ์เออคือนี่ครับเกียงอุยตอนนี้เป็นไงครับเกียงอุยแยกร่างอะไรตอนนี้เออนี่ครับเห็นป่ะมันก็จะอัญเชิญนะครับพวกนี้เข้ามาช่วยแทงนะไอ้พวกเสาหลุมหุ่นหุ่นกระป๋องเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นหุ่นกระป๋องไหมอ่าช่วยแทงเหี้ยเกียงอุยกูเออเกียงอุยกูจะตายนี่เกียงอุยสามดาวยังยืนได้เลยอันอันนี้ตีบอสนะอันนี้ตีบอสเลเวลเจ็ดสิบสองนะครับนี่บังทองยิงฟีนิกซ์ไปปึ๊กเข้าไปอีกทีนึงเป็นไงล่ะเฮ้ยเกียงอุยแตกไปแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โหตอนนี้เราตายกันเรียบเลยครับตอนนี้กวนอูกูก็แบกไม่อยู่แล้วตอนนี้เฮ้ยบังทองยิงไอ้นี่หน่อยเสาเพลิงหน่อยแล้วเพื่อนแย่แล้วเออกวนอูกวนอูตอนนี้แบกเห็นปะว่ามันจะวางไอ้นี่ครับอะไรนะเสาเสาไอ้นั่นน่ะ โหฮองตงโกรธแล้วว่าเอาเรื่องจัดๆเลยแล้วไงวะ นี่ปกติกวนอูกับกวนกับฮองตงสู้กันนะนี่ครับกวนอูฟันดอกละห้าล้านเออคือเออ บังทองไปแล้วครับ อ้าวเฮียตายพร้อมกันว่าแต่เราชนะนะโอ้โห เนี่ยเอาจริงๆมันก็ใช้ได้เห็นป่ะเนี่ยแค่เออบางทองกับเกียงอุยแค่สามดาวเองนะอืมเพราะหกดาวมันเก่งกว่านี้มาก อัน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 นี้ตีบอสเจ็ดสิบสองนะเนี่ยเห็นนะนี่ตีบอสเจ็ดสิบสองนะ เอาเป็นว่าเอามารีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติหมีปั้นเออบางทองกับเดี๋ยวแต่ว่าหมีเน้นขงเบ้งมากกว่านะ เดี๋ยวหมีรอบางทองหกเออบางทองห้าดาวขงเบ้งห้าดาวเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอตู้ขงเบ้งเนาะ ส่วนเกียงอุยนี่หมีคงหมีคงไม่เปิดต่อนะเพราะว่าเออถ้าเกิดสมมุติเราไปทำตู้พิเศษสามตัวเนี่ยมันใช้งบบานปลายมากครับพอดีตอนนี้หมีขี้เกียจเติมแล้ว <laughs> เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาแค่บางทองกับขงเบ้งพอเพราะว่าถ้าเกิดเอาเราไปปั้นเกียงอุยเราก็ต้องมาลงแทนจู่โล่งใช่ไหมเออหมีขี้เกียจปั้นอ่ะเอางี้ดีกว่า อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยกันครับสำหรับเออการกำลังคิดอยู่ว่าเออจะเอาเกียงอุยห้าดาวไหมแต่คืออันเนี้ยหมีบอกตรงๆเลยนะว่าตอนนี้ถึงเพื่อนๆจะ ทำเออบางทองเกียงอุยแล้วก็หงเบ้งอ่ะหกดาวใช่ไหมอนาคตก็จะมีแก๊งของเล่าปี่เก่งไว้อีกนะ อ่ะถ้าเกิดใครอยากให้หมีทำไกด์เป็นไทม์ไลน์เวอร์ชันสองแล้วกันเห็นเห็นที่หมีเคยทำเวอร์ชันแรกมาถ้าอยากให้ทำเวอร์ชันสองก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับคือจริงๆตอนนี้เราเรา test กับบอสเจ็ดสิบสองใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ย มันแค่สามดาวเองนะถูกไหม ถ้าเกิดสมมุติหกดาวมันก็ต้องเก่งกว่านี้มากอยู่แล้วครับอ่ะแล้วเจอกันนะ